เศรษฐาให้สัมภาษณ์ครั้งแรก หลังเข้าพบประยุทธ์เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา เมื่อช่วงเวลา สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาทีวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี นั่งรถส่วนตัวเดินทางมาถึงทำเนียบรัฐบาล โดยมีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มอบแจกันดอกไม้สีม่วงเหลือง ร่วมแสดงความยินดีกับนายเศรษฐา พลเอกประยุทธ์ได้นำนายเศรษฐาเดินชมตึกไทยคู่ฟ้า และตึกภักดีบดินทร์ที่ใช้จัดประชุม ใช้รับรองคณะทูตานุทูต และแขกสำคัญของประเทศ สร้างขึ้นสมัยพลเอกประยุทธ์ และใช้เวลาพูดคุยหนึ่งชั่วโมง ก่อนนายเศรษฐาเดินทางออกจากทำเนียบรัฐบาล ในเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบห้านาที โดยได้โบกมือให้กับสื่อมวลชนเล็กน้อย นายเศรษฐาได้ให้สัมภาษณ์หลังเข้าพบพลเอกประยุทธ์ว่า เป็นการไปเคารพตามมารยาท ท่านน่ารักพาชมทำเนียบด้วย เป็นผู้ใหญ่ที่น่าเคารพ บอกให้ใจเย็นอดทน ยึดมั่นชาติศาสน์กษัตริย์ อะไรดีๆที่ท่านทำไว้ก็ฝากดูแลต่อด้วย วันนี้ต้องก้าวข้ามความขัดแย้ง ให้บ้านเมืองเดินไปข้างหน้าได้